เคยได้ยินคำว่าเพชรซีกแล้วก็เพชรเหลี่ยมลูกโลกใช่ไหมคะ สงสัยกันไหมคะว่าเป็นเพชรแท้หรือเปล่าและทำมาจากอะไร วันนี้น้องพลอยจะมาเฉลยให้ฟังกันนะคะ เพชรซีกก็คือเพชรแท้นะคะ เป็นเพชรที่ได้มาจากการนำเพชรก้อนใหญ่ๆเนี่ยมาตัดเจียระไนนะคะ ด้วยเครื่องมือแบบหยาบๆค่ะ เพื่อเอาส่วนที่เหลือนะคะ ที่ตัดแบบสวยๆเนี่ยเอาไปเจียระไนต่อนะคะทำเป็นแหวนเพชรสวยๆงามๆที่เราเห็นขายอยู่บนตามห้างนั่นเอง แต่ไอ้ส่วนที่เราตัดออกมาเนี่ยนะคะ เราก็จะเอามาประดับบนตัวเรือนทองคำสวยๆงามๆเราจึงเรียกว่าเป็นเพชรซีกนั่นเองค่ะส่วนเพชรเหลี่ยมลูกโลกนะคะ เป็นชื่อเรียกรูปแบบทรงการเจียระไนแบบหนึ่งในสมัยก่อนนะคะ ที่เครื่องมือการเจียระไนเนี่ยมันยังไม่ได้ทันสมัยมากมายเนาะยังถูกเจียระไนให้เป็นเพชรนะคะ แต่ลักษณะการส่วนของก้นหรือพวกยอดแหลมอะไรพวกนี้นะคะ มันก็อาจจะยังไม่ได้สวยงามเท่ากับสมัยนี้เนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายแบบนี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นรูปทรงเพชรที่มีความเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ของตัวมันไม่เหมือนใคร แล้วก็จะดูมีความใสมีความขาวกว่าเพชรซี่กว่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบเลยเนาะแต่โดยรวมนะคะพลอยชอบเพชรทั้งสองชนิดนี้มากเลยนะคะ ทั้งเพชรซี่แล้วก็เพชรเหลี่ยมลูกโลกเลย เพราะว่าเขาดูมีความสวยคลาสสิกนะคะ แล้วก็ดูไม่ค่อยซ้ำใครมีความแวววาวในตัวด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญราคาถูกมากๆเลยค่ะ ถูกกว่าตัวเพชรที่ขึ้นห้างอีกนะคะ อันนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทางเรายินดีบริการแล้วก็ให้คำปรึกษา